สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้เขยก็ขึ้นมานี่ครับ ไฮ่ครับ มาสำรวจแปลงปลูกมันสำปะหลังพี่น้อง เพราะว่าให้คนมาปลูกเนาะครับเนาะ เห็นเมื่อวานนี่สามสี่คู่พี่น้อง เสียบลำมัน เอาตาลงพี่น้อง เดี๋ยวไอ้เขยสิให้เบิ่งนะครับเด้อ ก็เลยขนขึ้นมา นี่ครับ นี่คือท่อนพันธุ์ นี่คือตา นี่ครับ ตาเขานี่จะแตกแบบนี้พี่น้อง แต่ว่าที่สังเกตเห็นเสียบลงสิพี่น้อง <laughs> มันก็บ่เกิดแล้วพี่น้องเอ้ย เขยก็สิได้มาซ่อมแซมใหม่ครับ มาไล่ใหม่เบิดเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ลักษณะคว่ำตาลงพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องนี่ ท่อนพันธุ์ที่เฮาซ้ำมาคว่ำตาลงแบบนี้ มันก็เกิดยากอยู่ครับพี่น้อง เฮาต้องหงายขึ้นแบบนี้ครับ นี่ คือแบบนี้ แบบนี้ถูกพี่น้อง แต่ว่าแบบนี้ผิดครับ นี่แหละครับ ต้องไล่แก้แบบนี้ครับ